iPhone 6 Plus จะถูกรวมไว้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ iPhone SE 3 จะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสอง beta สี่ ให้กับนักพัฒนาและ Public Beta ให้กับผู้ใช้งานทั่วไปได้ทดสอบแล้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple เตรียมรวม iPhone 6 Plus ไว้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าหรือ Vintage ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่ไม่มีการวางจำหน่ายเกิน ห้า ปี แต่ไม่ถึง เจ็ด ปีโดยผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Vintage ยังคงได้รับบริการด้านฮาร์ดแวร์จากผู้จัดจำหน่ายที่เป็นตัวแทนของ Apple แต่ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของสินค้าในคลัง รวมถึงข้อกำหนดทางกฎหมายในแต่ละประเทศ iPhone 6 Plus เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกันยายน ปี สองพันสิบสี่ พร้อมกับ iPhone หก ก่อนจะถูกถอดออกจากตลาดในปี สองพันสิบหก นับเป็น iPhone ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของดีไซน์ โดยเฉพาะการขยายหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นโดย iPhone หก มีขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว และ iPhone 6 Plus มีขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว หลังจาก iPhone 6 Plus ถูกยกเลิกการวางจำหน่ายในปี สองพันสิบหก แต่ iPhone หก ยังคงมีวางจำหน่ายผ่านร้านค้าปลีกบางแห่งในบางภูมิภาคไปจนถึงปี สองพันสิบแปด จึงยังไม่ถูกรวมเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าพร้อมกับ iPhone 6 Plus ที่มา Redmond Pie iPhone SE 3 จะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง อ้างอิงจาก TrendForce Apple วางแผนเปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ สาม ภายในไตรมาสแรกของปีหน้า ตามรายงานล่าสุดของ TrendForce บริษัทวิจัยจากไต้หวัน ขณะที่ iPhone 14 Series ยังมีกำหนดการเปิดตัวตามเดิม คือในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง และมีด้วยกัน สี่ รุ่น TrendForce มั่นใจว่า iPhone SE รุ่นที่ สาม จะประสบความสำเร็จในฐานะสมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลาง โดยยังคงรักษาขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว เหมือนกับรุ่นปัจจุบัน แต่มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงชิปประมวลผล และแน่นอนว่ารองรับ ห้าจี คาดว่า iPhone SE รุ่นที่ สาม จะได้รับชิป เอ สิบห้า Bionic แบบเดียวกับที่พบใน iPhone สิบสาม โดยมีข่าวลือว่าอาจจะยืมดีไซน์ iPhone เอ็กซ์ อาร์ มาใช้ แต่จะติดตั้ง Touch ไอ ดี ไว้กับปุ่ม Power แทนที่จะใช้ Face ไอ ดี ที่มา Apple Tech Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสอง Beta สี่ ให้กับนักพัฒนา และ Public Beta ให้กับผู้ใช้งานทั่วไปได้ทดสอบแล้ว Apple ได้ปล่อย iOS สิบห้าจุดสอง Beta สี่ ออกมาให้นักพัฒนาได้ทำการทดสอบพร้อมกับเวอร์ชัน Public Beta ให้กับผู้ใช้งานทั่วไปได้นำไปทดสอบใช้เช่นกัน iOS สิบห้าจุดสอง Beta นี้จะใช้เลขบิล หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ บี โดยนักพัฒนาสามารถอัปเดตแบบ โอ ที เอ ได้เอง นอกจากนี้ยังปล่อย iPadOS สิบห้าจุดสอง tvOS สิบห้าจุดสอง HomePod สิบห้าจุดสอง และ watchOS แปดจุดสาม Beta สี่ ออกมาพร้อมกันด้วย watchOS แปดจุดสาม Beta สี่ Build หนึ่ง เก้า เอส ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ซี iPadOS สิบห้าจุดสอง Beta สี่ Build หนึ่ง เก้า ซี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ บี tvOS สิบห้าจุดสอง Beta สี่ Build หนึ่ง เก้า เค ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เอ HomePod สิบห้าจุดสอง Beta สี่ หนึ่ง เก้า เค ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เอ โดยการอัปเดตครั้งนี้ยังไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์อะไรเข้ามาใหม่ แต่ยังคงเน้นย้ำฟีเจอร์ App Privacy Report ที่จะมาใน iOS สิบห้าจุดสอง โดยจะเป็นการปรับ ยู ไอ ใหม่ของการบันทึกกิจกรรมแอป Activity เพื่อให้ผู้ใช้งานได้เห็นการใช้ข้อมูล การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในแต่ละแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac Apple มีแผนลดการผลิต iPhone 13 Series เนื่องจากความต้องการชะลอตัวลง ผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนชิปเซ็ตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Apple ต้องปรับลดปริมาณการผลิต iPhone 13 Series จาก เก้าสิบ เป็น แปดสิบ ล้านเครื่องภายในปีนี้ และรายงานล่าสุดอ้างว่า Apple จะลดปริมาณการผลิต iPhone 13 Series ลงอีกครั้ง เนื่องจากมองเห็นความต้องการที่ชะลอตัวลง ปัจจัยหลักที่ทำให้ความต้องการของ iPhone 13 Series ชะลอตัวลง เนื่องจากผู้บริโภคมองว่าการซื้อ iPhone รุ่นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย จากปัญหาการขาดแคลนทำให้ระยะเวลาการจัดส่งยาวนานขึ้น อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ยังเชื่อมั่นว่าในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันหยุดส่งท้ายปี Apple จะทำยอดขายเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน สร้างรายได้มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามจุดเก้า ล้านล้านบาท ที่มา จี เอส เอ็ม Arena Caviar เปิดตัว iPhone 13 Pro สไตล์รุ่นแรก พร้อมแกะสลักลายเซ็นสตีฟ จ็อบส์ผลิตออกมาเพียง สิบเก้า เครื่อง ราคาราวบาท สองแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท Caviar แบรนด์หรูจากรัสเซีย นำ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max มาออกแบบใหม่ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iPhone 2G หรือ iPhone รุ่นแรก และเลือกวัสดุคุณภาพสูง บอดี้หลักเป็นไทเทเนียม พร้อมแกะสลักเป็นแผนผังทางเทคโนโลยีที่ทำให้ดูทันสมัย ส่วนล่างถูกเคลือบด้วย พี วี ดี สีดำ และมีการแกะสลักลายเซ็นสตีฟ จ็อบส์ iPhone 13 Pro จาก Caviar ยังมีความพิเศษที่โลโก้ Apple ที่ติดอยู่ด้านหลังยังถูกใช้เป็นที่เก็บชิ้นส่วนมาเธอร์บอร์ดของ iPhone 2G และผลิตออกมาเพียง สิบเก้า เครื่องเท่านั้น ในราคาเริ่มต้น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวบาท สองแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับ iPhone 13 Pro รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และราคาแพงสุด แปดพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวบาท สองแสนเก้าหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ iPhone 13 Pro Max รุ่นหนึ่งเทราไบต์ที่มา Caviar แบตเตอรี่มือถือมีอายุกี่ปี ควรเปลี่ยนตอนไหน การซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องในปัจจุบันมีหลายปัจจัยที่เรายกมาพิจารณาเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดต่อการจ่ายเงินไป ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตขนาดแรม รอม กล้องถ่ายภาพ คุณภาพหน้าจอ รวมถึงฟีเจอร์ลูกเล่นอื่นๆ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทุกคนให้ความสำคัญคงไม่พ้นแบตเตอรี่ ทั้งความจุที่บ่งบอกถึงประสิทธิภาพว่า จะสามารถใช้งานได้ติดต่อกันได้อย่างมากสุดกี่ชั่วโมง ไปจนถึงเทคโนโลยีการชาร์จ ที่เป็นตัวช่วยสำคัญในการใช้ชีวิตทุกวันนี้ สำหรับตัวแบตเตอรี่เอง เมื่อมีการใช้งานชาร์จแบตไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งจะส่งผลต่อแบตเตอรี่สูญเสียความสามารถด้านการเก็บประจุไฟฟ้าทำให้เสื่อมสภาพในที่สุด จนทำให้ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ในที่สุด หรือในบางเคสอาจไม่คุ้มค่าเปลี่ยน หรืออาจไม่มีอะไหล่แท้ ก็อาจจะต้องซื้อเครื่องใหม่กันเลย ในวันนี้ทางทีมงานจึงมาสรุปประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแบตเตอรี่บนมือถือกัน ว่าแท้จริงแล้วแบตมือถือมีอายุการใช้งานกี่ปี ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ตอนไหน หากพร้อมแล้วไปกันเลยครับ แบตเตอรี่มือถือมีอายุกี่ปี ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักกับแบตเตอรี่มือถือในปัจจุบันจะเป็นแบตประเภทลิเธียมไอออน ลีไอออน กับลิเธียมโพลิเมอร์ ลีโพลี โดยลีไอออนจะมีความหนาแน่นของพลังงานสูง และมีราคาถูกกว่าลีโพลี โดยไม่จำเป็นต้องชาร์จก่อนในครั้งแรก แต่อายุการใช้งานจะเริ่มตั้งแต่หลังการผลิต ไม่ใช่ตอนเปิดเครื่องครั้งแรก ซึ่งจะอยู่ในลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่านั้นสำหรับแบตเตอรี่แบบลีโพลีจะมีราคาสูงกว่า โดยจะเป็นการรวมอิเล็กโทรไลต์โพลิเมอร์ในรูปแบบแข็งและแห้ง คล้ายกับฟิล์มพลาสติก และมีความบาง พร้อมความปลอดภัยที่มากขึ้น แต่มีความหนาแน่นของพลังงานน้อยกว่าแบบลีไอออน แบตเตอรี่ทั้งสองประเภทนี้ เมื่อมีการใช้งานสลับการชาร์จไปเรื่อยๆ ตัวแบตเตอรี่ก็จะค่อยๆสูญเสียความสามารถในการเก็บประจุไฟฟ้าไปทีละนิด โดยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่บนมือถือจะอยู่ที่การชาร์จ โดยจำนวนการชาร์จระหว่าง สี่ร้อยถึงเก้าร้อย ครั้ง ตัวแบตเตอรี่จะเหลือความสามารถในการเก็บประจุอยู่ที่ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับการชาร์จหนึ่งครั้ง เมื่อชาร์จแบตเตอรี่ระดับต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการชาร์จไป หนึ่งพัน ถึง สามพัน ครั้ง ในอดีตมือถือจะมีแบตเตอรี่เฉลี่ย สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็จะทำให้ใช้งานได้ไม่นานพอ จึงอาจจะต้องชาร์จบ่อยกว่า หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง วัน ซึ่งในปัจจุบันมือถือมีแบตเตอรี่เฉลี่ยที่ราว สี่พัน มิลลิแอมป์จึงสามารถใช้งานได้นานมากขึ้น และลดจำนวนการชาร์จได้ ซึ่งหมายถึงยืดอายุของตัวแบตเตอรี่ไปด้วยนั่นเอง พอมาถึงตรงนี้ก็อาจจะกล่าวได้ว่าแบตเตอรี่มือถือในปัจจุบันมีอายุการใช้งานเฉลี่ย สองถึงสาม ปี โดยที่ผู้ใช้ต้องหมั่นตรวจสอบคุณภาพของแบตเตอรี่อย่างสม่ำเสมอ อย่าง iPhone ก็สามารถตรวจสอบได้ที่เมนู Battery Health ด้านมือถือ Samsung ก็สามารถตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชัน Samsung Member ที่อยู่ใน Get Health และเลือก Battery Status ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ตอนไหนเมื่อมือถือมีการใช้งาน นั่นเท่ากับอายุของแบตเตอรี่กำลังค่อยๆลดลง ดังนั้นเราต้องหมั่นตรวจสอบคุณภาพของแบตเตอรี่อย่างสม่ำเสมอ โดยสามารถสังเกตได้ดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบคุณภาพแบตเตอรี่ให้อยู่ในระดับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านเมนู Battery Health บน iPhone แอปพลิเคชันต่างๆสำหรับ Android หรือศูนย์บริการของแต่ละแบรนด์ สำหรับตัวเลขสุขภาพแบตเตอรี่หากต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ในทันที แต่เป็นการเตือนให้ทราบว่าคุณภาพการชาร์จและการใช้งานจะทำได้ดีไม่เท่าเดิม อาจจะต้องเตรียมตัวเพื่อเปลี่ยนในเร็วๆนี้ สอง ชาร์จแบตเต็มเร็วกว่าเดิม ให้ลองหมั่นสังเกตว่าแรกเริ่มใช้เวลาในการชาร์จแบตเท่าใด และล่าสุดใช้เวลาแตกต่างกันนานหรือไม่ หากพบว่าใช้เวลาน้อยลง ก็ถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าแบตเตอรี่เก็บประจุได้น้อยลงนั่นเอง สาม แบตเตอรี่หมดเร็ว ถือเป็นการสังเกตที่ทำได้ง่ายที่สุด ตัวผู้ใช้เองจะต้องคุ้นชินกับกิจวัตรประจำวันของตนเองอยู่แล้ว ก็พอจะประมาณได้ว่าการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้งานได้นานกี่ชั่วโมง และหากสังเกตได้ว่าระยะเวลาลดลง นั่นก็หมายถึงสัญญาณแบตเตอรี่เสื่อม สี่ เครื่องร้อนโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นหนึ่งในหลายอาการที่มักพบเมื่อแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมประสิทธิภาพ โดยที่ผู้ใช้อาจจะใช้งานอยู่หรือไม่ได้ใช้งานอยู่ก็ได้ และจะมีอาการร้อนกว่าปกติ ห้า เครื่องดับ รีสตาร์ทเอง เมื่อแบตเตอรี่กำลังไฟต่ำ หรือมีอายุการใช้งานมานาน ก็อาจจะทำให้เครื่องปิดเอง หรือในบางกรณี รีสตาร์ทเครื่องเองก็มี ดังนั้นก็ต้องลองสังเกตร่วมกับอาการอื่นๆว่าเข้าข่ายแบตเตอรี่เสื่อมหรือไม่ ทั้งหมดนี้ถือเป็นข้อมูลในเบื้องต้นที่น่าจะช่วยให้ทุกท่านปรับการใช้งานให้แบตเตอรี่อยู่กับเราไปได้นานที่สุด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็อาจจะกล่าวได้ว่าอายุมือถือนั้นจะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่าน หากใช้งานหนักชาร์จบ่อย ก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่เสื่อมประสิทธิภาพได้เร็วนั่นเอง และหากต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ทางทีมงานขอแนะนำให้เปลี่ยนอะไหล่แท้กับผู้ชำนาญการเท่านั้น เพื่อเลี่ยงการเกิดปัญหาที่จะไม่คาดฝันในอนาคตครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ